ครับผมคุณผู้ชมก่อนจะเข้าป่าวันนี้นะครับ พอดีมี FC นะครับจากกรุงเทพหรือว่าไอเอกเนาะติดตามมาตั้งแต่เป็น FC ใน YouTube จนทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับในด้านวิชาของการสักยันต์เนาะ วันนี้ก็เปิ้นฮ้องว่าเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองนะครับ ก็เปิ้นก็ได้มาแอวหาเนาะมา ซาเก้าดำหัวหรือว่ามาแอวหากัน แล้วก็ได้นำโซลาร์เซลล์นะครับเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ เอามาติดที่กระท่อมที่เขาสร้างไว้อยู่สองหลังนะครับ เพื่อเอาไว้รองรับเวลาFC ก็ดีหรือว่าลูกศิษย์ลูกหามาแล้วมีที่นอนกันก็สามารถมานอนได้นะครับ เปิ้นก็เอาโซลาร์เซลล์มาให้สองอันต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม อันนี้เปิ้นสำเนียงกรุงเทพนะครับ ลองฟังดูเนาะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านและลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เบิร์ดครับ
ความจริงนะครับ เปิ้นเป็นคนละปูนนะครับ เปิ้นอู้สามารถอู้ยองได้เนาะแต่เปิ้นไปทำงานอยู่กรุงเทพเมินแล้วนะครับ อยู่ไงบ้านแซมมั้ยกะ
อยู่ไอ้ปะซ่างครับ
อยู่ป่าซาง
ครับผม
แต่ไม่ใช่บ้านแซมเนาะ
แต่ไม่ใช่บันแซมบันแซมเลยไปให้หน่อยนึง
อ๋อ มีน้องสาวที่อยู่บ้านแซมนี่กะ
ครับ
อ๋ออยู่ก็แถวแถวบ้านแซมก็มีที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็คือ ป่าซางเนี่ยมันจะมีพระพุทธบาทเป็นห้องพระพุทธบาทตากผ้านะครับ ถ้าสมมุติว่า ไผได้ผ่านไปทางนั้นก็สามารถไปแอวได้ ผมมีประสบการณ์นะครับที่พระพุทธบาทตากผ้าก็คือ เมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปแอวเนาะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยกล้องถ่ายรูปมันยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่นะครับ ของผมใช้ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น ฟูจิหรือว่าอย่างสักอย่างนะ พอขึ้นไปถ่ายเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้ขออนุญาตในการถ่ายนะครับ มันจะเป็นพระพุทธบาทที่เปิ้นใจ เหมือนกับว่าบนศิลาแลงนะจะมีฮอยเหมือนเปิ้นฮื้อตำนานว่าเป็นจุดที่พระพุทธเจ้าได้เอาจีวรมาตากไว้นะครับ ผมไม่ได้ขออนุญาตและถ่ายรูปปรากฏว่านะครับ ชัตเตอร์กดบ่ลงครับ เป็นหลายรอบขนาดเลยครับ แล้วก็ที่เนี่ย ผมไปถ่ายปุ๊บ ผมก็ได้กดถ่ายอยู่หนึ่งครั้งสองครั้งมันก็กดบ่ลงเนาะพอครั้งที่สามกดลง แต่ถ่ายไปได้ประมาณ4-5รูปเนี่ยจู่ๆฟิล์มในกล้องมันกอกลับเองนะครับผม ก็เลยคิดใจได้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราบ่ได้ขออนุญาตก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยขออนุญาตทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับไอเอกนะครับ ถ้าเปิ้นทำงานอยู่แถวกรุงเทพเนอะถ้าสมมุติว่า ท่านใดที่อยู่กรุงเทพก็ปาหน้าปาตาก็ทักทายกันได้นะครับไอเอกเปิ้นทำงานขายอะไร รถยนต์นะครับ อยู่กรุงเทพเนาะ
ครับผม
อยู่แถวไหนก็
อยู่แถววรจักรครับผม
อ๋อ
อยู่แถววรจักร
ครับผม ความจริงมี FC มาแอวหาผมเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่ามันบ่สบโอกาสที่เราจะได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่าบางจังหวะพอดีอันนี้กล้องมันอยู่ในสำนักนี่พอดีเลยนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับ
กดถูกใจกด Subscribe ให้อาจารย์เบิร์ดช่อง meซะป๊ะด้วยนะครับผม
ปริตวานเมตังสเมตาพทันตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุ สักเกกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันดาริเควิมาเนทีเตระเทจคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมัฏฐาทโยจะตุโลกปาละราชายมราชาอินโทเวสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตตาวกาทโยอริยสาวกาจะปุถุชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปะสันนาธัมเมปะสันนาสังเคปะสันนาพุทเทก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ได้นำของต่างๆมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีท่านคุณครูเกษียณท่านหนึ่งก็ได้นำ ซาลาเปานะครับ100ลูกนะครับมาจากลำพูนนะครับมาฝากแล้วก็ป้าอาริยาก็ได้ส่งมังคุดซึ่งเป็นมังคุดจากเมืองจันทร์สดๆส่งมาจำนวน2ลังใหญ่ๆนะครับต้องขอขอบคุณมากๆครับ อันนี้มองจากหน้าถ้ำลงไปนะครับผมก็จะมีจุดชมวิวอีเนาะ แล้วไกลๆปุ้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีถนนตัดผ่านแต่ว่าดอยนี่แทบจะมาหันแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้วิกฤตควันไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็มันมีโอกาสนิดหน่อยครับพอดี วันนี้ทำงานอยู่ตรงสำนักแล้วก็ มีบิวนะครับบิวมันขึ้นมาดูจุดชมวิวแล้วก็ที่เนี่ยได้ยินเสียงแมงลิงนะครับเปิ้นฮ้องว่าอีแงะเนาะคือลิงภูเขานะครับผม ก็เลยปากันขึ้นมาดูแล้วก็เอากล้องมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูตัวแต่พอมันเห็นคนปุ๊บมันก็ เดินไปทางทิศเหนือแล้วนะครับแล้วก็เราก็ถ่ายได้แค่ประมาณตัวหรือว่า2ตัวนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ได้รับชมกันอีกนะครับ อันนี้เป็นลิงแชมเปญซีนะครับ
โอ้
เสื้อผ้าใหม่ที่มันได้หมดบิวใส่เสื้อเก่าแม่งได้นะฮะ
มันไม่ค่อยมีละ
เฮ้ย วิ่งไปแล้วครับ นี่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 โอ้โห วิ่งผ่านไปแล้วนะครับ
ดีนะเรามีปัด
หนึ่งตัว ความจริงอ่ะมันซุ่มอยู่ในต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะหลายตัวนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ มันน่าจะกลัวคนครับมันก็เลยบ่ใครออกมาให้เฮายนโฉมสักเท่าใด มันรอจังหวะที่เขาเผลอมันก็จะวิ่งข้าม หลังบ้านเขาเนี่ยเพื่อไปกลับไปสู่ถ้ำของมันนะครับ แต่ลิงเนี่ยส่วนมากมันจะไปอยู่ถ้ำใหญ่นะครับผมมันจะอยู่เงื้อมผาหรือว่าถ้ำตื้นๆเนาะ เพราะด้วยสายตาของมันนี่จะเหมือนคนนะครับสามารถมองเห็นได้ที่มืดเหมือนแมวหรือหมาอย่างนี้ได้นะครับถ้าเป็นแมวหรือหมาอย่างเงี้ยมันสามารถมองเห็นในที่มืดได้เนาะแต่ลิงนี่สามารถมองเห็นครับ ตัวน้อยตัวน้อย อ๋อมันกลัวเขาครับเดี๋ยวนี้เริ่มตัวกันมาเป็นหมู่แล้วฮะล่ะโอ้โหเป็นเส้นเป็นสายแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห เยอะมากครับ เป็นเส้นเป็นสายแล้วฮันก็ เท่าที่เห็นนี่บ่ต่ำกว่า10แล้วนะครับ10กว่าแล้วโอ้ตัวน้อยก็มีลูกมันครับ โอ้เพียบเลยครับ ละเดินข้ามไปพุ่นละ พอเขาออกมาไกลๆนะมันก็จะข้ามทันทีเลยนะครับตอนแรกมันน่าจะกลัวเฮานั่นแหละ อ๋อดูในกล้องครับ ถ้าใคร บ่เห็นนะคือสังเกตสันเขานะครับมันจะเป็นเงาของลิงอ่ะเดินไปครับเพราะว่ากล้องเฮาสามารถซูมได้แค่ตัวอีบ่ได้นะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ มันก็จะขึ้นไปฝั่งนี้ครับ หันได้ยินเสียงฮ้องก่อน มันมีหลายกลุ่มนะครับประเมินจากสายตากลุ่มนี้นี่ มันน่าจะต่ำกว่า20ตัวเนาะแต่ว่ามันน่าจะเกิน30ครับ
สัก25 26
เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกมานะครับเป็นพายุเข้ามาแล้วก็กรมฝนหลวงเพิ่นอาศัยที่ว่ามันมีเมฆฝนเพิ่นก็เลยผสมลงไว้ตัวเกาะทำให้ได้น้ำพอสมควรนะครับผมก็เลยทำให้ลดอุณหภูมิความร้อนแล้วก็หมอกควันลงไปได้เยอะเลยนะครับผมปกติถ้าเราขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับคุณผู้ชมจะไม่สามารถมองเห็นภูเขาที่อยู่ไกลๆได้เลยนะครับเพราะว่าหมอกควันมันจะบังหมดนะครับแต่ว่าวันนี้ เริ่มเห็นภูเขาแล้วครับผม ท้องฟ้านี่ปกติจะเห็นเป็นสีขาวเป็นหมอกหมดนะครับเป็นควันหมดครับแต่ว่าวันนี้เห็นเมฆแล้วก็เห็นสีฟ้าเข้ามาน้อยๆแล้วนะครับผม ขอบคุณฝนหลวงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในถ้ำกันว่าไผ่มีในถ้ำฮะนะครับ การลงก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย เฉพาะช่วงที่ลงนะครับแต่ว่าถ้าลงไปตั้งลุ่มแล้วก็สบายแล้วครับโล่งกว้างละ นี่ครับระยะ 2-3 เมตรแรกเนี่ยมันจะ ทางมันจะชันลงไปนะครับแต่ว่าถ้าเข้าไปทางในก็สบายแล้วครับ อารยธรรมมนุษย์ธรรม มีความสุขขนาดไหน อย่างเลยนะ ในต้นคลิปที่ผ่านมาที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ มันก็มีภาพบรรยากาศของก็มีการจุดเทียนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของล้านนาโบราณนะครับ ในการจุดเทียนชะตานะครับ เพื่อเสริมดวงแล้วก็ ในการส่งเสริมต่างด้านต่างๆของชีวิตเช่นการเงินอะไรอย่างต่างๆ หรือว่าไปซ่อมเสริมในส่วนที่ดวงที่มันพร่องไปอย่างนี้ครับ เป็นความเชื่อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ถัดมาแหมหน่อยนึงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการมาถ่ายบนดอยแล้วพอดีลิงมันลงมานะครับ ก็เลยได้เก็บภาพนิดหน่อยแต่ว่าเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นจังหวะ ที่ลิงเนี่ยกำลังเดินทางกลับพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันอิ่มละมันบ่รอท่าเขาแล้วครับ มันก็พยายามจะวิ่งหนีกลับอย่างเดียว แล้วก็ตะกี้ ผมก็ไปถ่ายแหมรอบนึงนะครับ แต่ว่าบัดตันได้ถ่ายเอากล้วยไปให้มันเหมือนกันนะแล้วทีนี้ มันอิ่มแล้วเนาะมันก็เลยขึ้นไปละมันบ่รอเขาแล้วนะครับ ก็เลยลงมาในถ้ำเพราะว่าแต่เจ้าเบ็ดมันลงมาก็บ่หันมันออกไปสักเทื่อ ก็เลยลงมาดูว่ามันอย่างอยู่ปรากฏว่ามันหนีหลบร้อนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ เบ็ดถ้ามันเว้นว่างจากการทำงานเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยทำงานมาได้เลยครับมันร้อนเพราะว่าการทำเกี่ยวกับงานเงินหรือว่างานโลหะต่างๆนะมันต้องใช้ความร้อนนะครับ ก็เลยหนีมาหลบอยู่ในถ้ำผมก็เลยตวยมาดูนะครับ อันนี้ผมเข้ามามุมลึกเข้ามาในถ้ำเห็นหน่อยนึงนะครับ ซึ่งเพราะว่า ด้านหลังผมเนี่ยมันจะไปโผล่แหมด้านหนึ่งนะครับ ไปโผล่แหมอีกฝากฝั่งของภูเขานะครับ ก็เลยหนีมาหลบร้อนกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับในถ้ำก็จะเป็นที่หลบร้อนได้อย่างดี เพราะว่า ในช่วงเช้าเนี่ยผมจะเขียนยันเขียนไส้เตียนอะไรอย่างต่างๆเนี่ยบริเวณที่สำนักนะครับผม แต่พอหลังจากกินมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้วประมาณบ่ายโมงนี่จะอยู่ไม่ได้แล้วครับด้านนอกเพราะว่ามันร้อนมากๆเลยครับอุณหภูมินี่ขึ้นสูงไปเกือบ40 องศาเลยเนาะ ช่วงเวลาบ่ายโมงถึง3 โมงก็เลยจะต้องมาอยู่ในถ้ำนะครับ เพื่อเอายันเอาอย่างมาเขียนในถ้ำหรือว่ามันทำสมาธิอย่างพ่องนะครับบางทีก็มันรับพ่องเนี่ยนะครับ เพราะว่า มันอยู่บ่ได้แต่นะยอมรับว่าฮ้อนแต่นะครับ ปีนี้นี่ เลยมาอาศัยในถ้ำนะครับ มันร่มมันเย็นดีเนาะ มีแหมหลายจุดนะครับ ที่เรายังไม่ได้สำรวจในถ้ำนี้ เพราะว่ากำลังพลยังไม่พร้อมนะครับ มันต้องเข้าไปลึกเนี่ยต้องใจหลายๆคนหน่อย ต้องใจหลายๆคนหน่อย 2-3 คนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเข้าถ้ำลึกเขามาแน่ใจว่าจุดนั้นมันมีเหวหรือว่ามีอะไรอย่างเนี่ยถ้าเราไปน้อยคนเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายมันช่วยเหลือกันมาได้นะครับอย่างน้อยๆต้อง3 คนขึ้นไปนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้เข้ามาถ่ายทำคลิปเพื่อคุณผู้ชมได้ดูอยู่ว่าในการสำรวจถ้ำในจุดที่เรายังบ่เคยดูเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าขอเวลา เตรียมกำลังคนสักพักหนึ่งนะครับผม คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมคลิปนี้ที่มันไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่เพราะว่าผมติดภารกิจไปบวงสรวงนะครับงานพิธีในเป็นวันคล้ายวันสวรรคตขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อำเภอเวียงแหงนะครับ ซึ่งก็จะไปค่อนข้างที่จะทุกปีเนาะแล้วก็มี FC หลายท่านบอกว่าอยากให้เราเนี่ยลงคลิปบ่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้ค่อยได้เข้าป่าก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็มีหลายท่านมาคอมเมนต์ว่าถ้าสมมติไม่มีคลิปในป่าก็อาจจะทำเป็นคลิปที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันลงด้วยก็ได้จะได้ลงบ่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะรับไว้พิจารณานะครับผมก็วันนี้ก็มีภาพเกี่ยวกับพิธีบวงสรวงครับเริ่มต้นตั้งแต่เช้าแล้วหลังจากนั้นก็ท่านนายอำเภอท่านก็ได้นำกล่าวนะครับผมเสร็จเรียบร้อยก็มีการวางพวงมาลานะฮะในหน่วยงานของข้าราชการต่างๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยถึงเป็นพิธีสงฆ์นะครับ ก็คลิปนี้ก็รวบรวมมาให้กันดูนะครับว่าในวันหนึ่งๆเนี่ยเจออะไรกันบ้างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าเราจะเข้าไปในป่าทำอะไรกันคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ